ฉันจะบอกพวกเธอให้นะ ตอนแมทสั่งลา ตอนแมทสั่งลา พี่ไทยเราอะ ทิ้งไข่สั่งลาโดย เอฟ สิบหก ถล่มทางขึ้นเขาพระวิหารแม่งลาบเลย แล้วแตว แล้วแตว สั่งแป้งผ่อง จัดไปจ้าแป้งผ่องดรมริกามึงไม่ต้องห่วงอีเจคนซื้อกันไปเป็นคนซื้อไปเป็นเป็น คนซื้อแป้งผ่องดรมริกาไปเป็น จะเพิ่งมาได้ห้าวันหมดไปพันเจ็ดร้อยกระปุกแล้วเหลืออีกไม่กี่ตังเหลืออีกประมาณสักสองสามร้อยอ่ะ แล้วคนที่ซื้อไปกระปุกเดียวกลับมาซื้อกระปุกที่สองซ้ำแล้ว บางคนซื้อไปตุนสี่กระปุกห้ากระปุกแล้ว แป้งผ่องเนี่ยใครได้ไปถือว่าได้โชคได้ลาภได้ยศได้บ้างบาไหลเลิศมากตอนนี้ ทุกคน มีอะไรติดติดที่ตา ไม่มีอะไรติดหรอก นั่งอยู่ในสวนเพราะว่า สามารถนั่งในสวนได้เพราะว่าไม่มียุงเลยเพราะว่า เพราะว่าเอาไอ้ ให้คนมาพ่นกันยุงแล้วแล้วมันก็จะไม่มียุงแมงหวี่ยังไม่มาเลย ตอนกลางคืนมีนิดเดียวเหมือนไอ้หัวกูอย่าสนใจเสื้อผ้าหน้าผมกู อย่าไปสนใจอะไรฉันเลยเธอ ส่วนลด ส่วนลดลดแล้วนะคะแป้งผ่องลดแล้ว แป้งผ่องลดให้สองร้อยบาทเหลือสามร้อยเก้าสิบไง คนซื้อกันไปวันนี้ซื้อเป็นวันนี้แป้งผ่องขายได้เป็นร้อยกว่ากระปุกแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันปักตะกร้าให้สองตะกร้านะอ่าตะกร้านี้ขายไปแล้วเจ็ดสิบ อีกตะกร้าหนึ่งขายไปประมาณสองสามสิบ สวัสดีทุกคน มีคน มีคนรีวิว ไข่ เอ็ม สิบหก ที่ไปลงตรงถนนทางขึ้นเขาพระวิหารน่ะทีนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องทางขึ้นเขาพระวิหาร คือศาลโลกตัดสินว่าไอ้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นของมัน แต่บริเวณเนี่ยมันคืออธิปไตยประเทศกูอยู่แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ การที่พวกมันจะขึ้นเขาพระวิหารได้ปกติเนี่ยมันจะต้องทำกระเช้าขึ้นจากหน้าผามันถึงจะขึ้นได้หรือไม่ก็คือจะต้อง ทำถนน ประเภทที่ต้องลงทุน สามเท่าของประเทศมันน่ะถึงจะขึ้นมาได้แต่มันก็ทำไม่ได้เสร็จแล้วปรากฏว่ามันก็มายืมเงินจากประเทศไทยนี่แหละไปทำถนนตัดจากประเทศเขมรเพื่อขึ้นปราสาทพระวิหารแต่ปรากฏยังไงป่ะรัฐบาล โคตรเง่าของอีสกลัดหลานวุ้นเส้นนั่นแหละ อีรัฐบาลโคตรพ่อโคตรแม่มันรัฐบาลพวกญาติพี่น้องมันนะนะอนุมัติงบเงินกู้ให้กับเขมรแม่งทำถนนตีจากไอ้ บ้านมันน่ะนะขึ้นมาพระวิหารได้โดยที่อะไรป่ะ โดยที่ถนนของมันเนี่ยทำมาปุ๊บมันไม่มีทางขึ้นยกเว้นจะขึ้นทางหน้าผาใช่ไหมมันก็เว้นตรงหน้าผาแล้วก็อ้อมมา ทางขึ้นถนนปราสาทพระวิหาร กินแดนเข้ามาในประเทศไทยปกติเราก็เปิดด่านให้มันเข้ามาเป็นประจำเราไม่มีทะเลาะอะไรกับมันแล้วก็เปิดด่านให้มันรถมันเข้าเปิดด่านรถมันเข้าเปิดด่านรถอีบุญเรียนีก็ขึ้นไปขึ้นไปพระวิหารแล้วก็เปิดด่านให้มันขึ้น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ประจำจุดอยู่นิดหน่อยเท่านั้นแหละแล้วก็เปิดด่านให้มันขึ้นปรากฏอีเปรต ขึ้นไปทำพิธีบูชายันเสร็จแล้วลงไปอีห่าปรากฏว่าแม่งเสือก ตอนหลังพอจะมีเรื่องกับกูเสือกจะยึดเอาทั้งถนนบ้านกูยึดเอาดินแดนกูด้วยอีควาย ก็ มึงอ่ะ ไปตอแหลกับทั่วโลกสหประชาชาติให้มึงแค่ตัวปราสาทเพราะมึงตอแหลว่าเป็นอารยธรรมขอม ทั้งทั้งที่อารยธรรมขอมอ่ะมันเป็นของสยามตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำไป แต่สมัยนั้นยุคใดก็ตามแต่ใครจะดีเฟน ไม่ได้ฝรั่งจะไม่เข้าข้างอะไรก็ตามแต่แต่มึงได้ไปแค่ปราสาท ซึ่งมึงก็ทำหาอะไรไม่ได้เพราะไม่มีทางขึ้นทางขึ้นอยู่ในประเทศไทยจ้าซึ่งเรื่องนี้อีเด็กหน้าช้อนเนี่ยไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์จึงไม่รู้ วันนี้ค่ะ ถล่มแล้วแตวหมดแล้วค่ะสำหรับปราสาททางขึ้น ไม่ใช่แค่ปราสาทค่ะที่ปราสาทยังไม่แหลวแตวเท่าไหร่แต่ปราสาทกลายเป็นที่ ซุกซ่อนยุทโธปกรณ์ของมันเราก็เลยเอาไข่บังเอิญนักบินทำไข่ เอ็ม สิบหก เผลอหล่นแถวตัวปราสาทตะแลงแบงแหลวแตงค่ะและจากจากนั้นปุ๊บทางขึ้นค่ะมึงจะขึ้นไปเติมยุทโธปกรณ์มึงไม่ได้เพราะ ตอนนี้ เอฟ สิบหก กับกริปพินประสานกันแล้วก็เอาทำไข่หก ตรงถนนทางขึ้นปราสาทพระวิหารตอนนี้เป็นอุโมงค์เท่ากับอุโมงค์ยักษ์ ระบายน้ำในกรุงเทพมหานครบ้านกูเลย จบเนาะ จบไปเนาะ จบไปนะจ๊ะ ถ้าครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค้อนด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาค้อนด้วยนะ
และปรากฏข้อตกลงที่เขมรเนี่ยมาเซ็นที่
ก่อนแล้วกัน
ประเทศไทย
สามคนที่อยู่ในน้ำเนี่ย
เป็นไปตามนั้นจริง เนื่องจากเขมรเนี่ย
เอามาไว้ในฐานก่อน
หมดศักยภาพในการที่จะลุกลานประเทศไทยแล้ว
มา
จริงๆ
ครับเอาเด็กเข้าฐาน
จึงไม่คิดในการที่จะงอโงหัวขึ้นมาใหม่
เพราะว่า
ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเนื่องจากนายกยุบสภาไปแล้วนะคะ
หนีไปไหนหมดอ่ะ
จังหวะที่นายกคนนี้ยุบสภาเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะ เกี่ยวกับการเมืองในสภาของเขาไม่มีทางเลือกอื่นเพราะว่า แก๊งเสื้อส้ม บีบไข่เอาตอนนั้นก็เลยจังหวะนั้นก็เลยเป็นจังหวะ ที่อาจจะระทึกนิดนึงแต่พอจังหวะนี้ปรากฏประเทศไทยโดยศักยภาพของกองทัพ แน่นอนว่าอาจจะภายใต้รัฐบาลรักษาการก็ปรากฏว่ามีการ
โอเคสวยเลย
รบทัพจับศึกจนกระทั่งเราชนะแล้วชนะศึกชนะสงครามแล้ว ก็เจรจานะคะแล้วก็เจรจาโดยมีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ทุกคนอยู่ตรงจุดไหนก็คือ จุดนั้น บ้านหนองจานหนองยาแก้วบ้านอะไรต่างๆที่เรายึดมาได้หมดแล้วพวกมึงซึ่งเป็นเขมรซึ่งปกติแล้วคนเขมรหนีออกไปหมดแล้วมึงกลับมาไม่ได้แล้วนะคะต้องไปหาที่อยู่ใหม่รัฐบาลวุ้นเส้น ก็ต้องดูแลประชาชนเขมรของตัวเองนะคะ เจ๊ เครื่องบินที่จอดพนมเปญยังไม่รู้สี่รู้แปดเลยว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ ส่วนเครื่องบินพาณิชย์นั้นไม่ใช่ทหารเบลารุสมันเป็นเครื่องบิน พาณิชย์ของเบลารุส ไม่เกี่ยวกับรัสเซีย และเบลารุสจอดสนามบินพาณิชย์ตรงจุดนั้นโอเค ต้องระแวดระวังแต่อีเจ๊ นะเราเป็นแค่ผู้บัญชาการ บริหารกองขี้หมาสามกองเรายังรู้เรื่องเลยนะแต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายโดยเฉพาะบัญชาการทหารอากาศเนี่ยเขาเช็คของเขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของเขาที่จะต้องเช็ค นะ ไม่มีหลุดลอดหูตาหรอก และขณะเดียวกันก็นะอย่าเพิ่งปั่นข่าวอย่าเพิ่งปั่นกระแส บอแบบอแบเพราะว่ามันมีคนปั่นข่าวอยู่ในตอนนี้ซึ่งณเวลานี้ยังไม่ทราบเลยพี่กงพิกัดพี่กวยอะไรต่างๆยังไม่รู้เลยไอ้ที่จอดอยู่นะใช่จริงหรือไม่จริงให้เขา confirm กันเสียก่อนเขาตรวจสอบในทางลับกันอยู่แล้วค่ะโอเคนะ ตามนั้นแหละสื่อสื่อบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็ฟังไว้เพื่อใช่ว่าใส่บาแบกหามแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไป confirm นู่นนี่นั่นเสียทั้งหมดโดยที่ไม่ได้รอฟังจากเพจทางการหรือว่าข้อมูลจากทางการ
รอบแรกพี่ซื้อมาเท่าไหร่วะที่ครั้ง
ตอนนี้ถึงไหนนะ ล่าสุดนะคะ มีการประชุมสามฝ่ายคือจีนไทยกัมพูชาหารือกันที่ยูนนานวันนี้ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า ธันวาคม จีนเนี่ย พร้อมยินดี ข้อตกลงหยุดยื้อ ร่วมกันระหว่างไทยเขมร และก็แก้ปัญหาความขัดแย้งรวมทั้งจะเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ something like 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 that อันนี้จีนเป็นคนโพสต์นะ ส่วนสหรัฐก็ออกข่าวในวันที่ ยี่สิบแปด นี้บอกว่า อเมริกายินดีกับไทยเขมรที่หยุดยื้อ นะทุกคน ส่วนบ้านหนองจานหนองยาแก้วธงไตรรงค์เราปักหมดเรียบร้อย นะคะถ้ามันมาอีกก็ ตะลังบ้างอย่างเดียว บ้านคลองแพงหนองยาแก้วหนองจานที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาทีนี้มันมีอีกเรื่องนึง ที่คุณวีระสมความคิดเนี่ย แกลุกขึ้นมา take action นะนะคือแกคงมีความเจ็บแค้นเจ็บปวดแล้วก็เจ็บใจ ล่าสุดคุณพี่วีระสมความคิดซึ่งเคยถูกเขมรจับไปขังสามปีครึ่งคุณราตรีถูกขังที่เขมรหนึ่งปีครึ่ง ทั้งสองคนและประชาชนจำนวนหนึ่ง ไปบ้านหนองไปบ้านหนองจาน ไปบ้านหนองจานซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันมีเขมรอยู่เต็มไปหมด แต่คุณวีระเนี่ย เดินก้าวข้ามเข้าไปที่บ้านหนองจาน อย่างอย่างอุกอาจอย่างอาจหาญในตอนนั้นเพราะคุณวีระ แสดงสัญญาให้เห็นว่า บ้านหนองจานเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยเขมรอยู่โดยผิดกฎหมาย ทีนี้ตอนนั้นก็ รัฐบาล นะคะที่คุณก็รู้จักดีนั่นแหละจากนั้นปุ๊บตอนนั้นเนี่ยฉันก็จำได้ว่า ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ เราก็รบกับเขมรเหมือนกัน แต่เราชนะเนาะอืม ทีนี้โดยสรุปเลยก็คือว่า คุณพี่วีระล่าสุดเขา take action เพื่อที่จะดำเนินคดี กับอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็อดีต นะคะผู้ว่าอะไรต่างๆตรงจังหวัดสระแก้ว ว่าในปัจจุบันนี้เห็นไหมเมื่อทหารไทยยึดอธิปไตยของไทยคืนมาดังนั้นสิ่งที่ วีระทำในวันนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ผิด อธิปไตยและกฎหมายประเทศไทย แต่ประเทศเขมรเนี่ย จับคนไทยไปติดคุกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีสิทธิ์จับแต่เสือกจับ นะคะแล้วก็อยู่ตั้งสามปีกว่าติดคุกเขมรตั้งสามปีกว่าดีที่ไม่ตุยนึกออกปะ เพราะฉะนั้นวันนี้วีระก็เลย take action ไง เลื่อนผ่าน ติ๊กต็อก เห็นดรมัลลิกา สมัยก่อน สมัยก่อน ออกรายการสวยเหมือนคุณบีน้ำทิพย์เลยค่ะเมื่อก่อนฉันก็สวยมาก ตอนนี้ฉันก็สวยนะ แต่สวยเหลือแค่นี้พอดีมันโดนแดดโดนลมโดนฝน โดนประสบการณ์นิดหน่อยมันก็เลยเหลือแค่นี้แหละ เมื่อก่อนสวยมาก คือ ถ้าเรื่องนี้ ศาลรับคิดว่าใครจะเป็นคนผิดศาลรับคิดว่าใครจะเป็นคนผิดอันนี้เรื่องอะไรวะเจ๊ จริงค่ะสวยมากเมื่อก่อนจะเป็นคนสวย ฉันจะมีช่วงที่สวย ฉันจะเป็นช่วงก่อนจะแต่งงานฉันจะสวยมาก ก่อนที่จะสวยมากเมื่อก่อนฉันเคยขี้เหร่ขี้เหร่ก็คือหน้าตาก็ประมาณนี้แหละเพียงแต่ ตัว body อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันยุบมันพองอ่ะ มันมีช่วงยุบช่วงพองมีช่วงอะไรเงี้ยเออ แต่หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็สวยเว้ย ตอนนี้ขอสวยมากก่อนไอ้เรื่องรวยเนี่ย กำลังพยายามนะอ่ะเธอมาดูสิวันนี้ฉันสวยเพราะว่า ฉันมีกันแดดดรมัลลิกาและมีแป้งผ่องและเธออย่าลืมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มึงยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยมึงอยู่ไม่ได้ อืม เธอเธอฉันบอกเธอนะ วันนี้แป้งผ่องฉันขายไปได้ร้อยกล่อง วันนี้เฉพาะแป้งผ่องฉันขายไปได้ร้อยกล่องแล้วนะถ้าใครไม่ซื้อแป้งผ่องถือว่าพลาดมากนะหมดแล้วเป็นคนไม่ชอบร้อน มานอนเป็นมานมามามานั่งเล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาร้อนร้อนแล้วง่วง ง่วงแล้วหลับไปละ โอ้ป้ามานั่งอยู่ทำไมในสวนมันร้อน ในสวนไม่มียุงไง ไม่มียุงเลย สันปันน้ำสันปันน้ำก็คือ จุดที่เวลาฝนตกและน้ำเนี่ยมันไหลลง จุดนั้นแหละเหมือนหลังคา ประเทศไทยเนี่ยยึดสันปันน้ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าก่อนฝรั่งเศสจะมายึดเขมร และสันปันน้ำนี้ อยู่ ใน หลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ที่รัชกาลที่ห้าคุยกับฝรั่งเศส ตอนที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันกำลังล่าอาณานิคม แล้วมันเนี่ย ตอนแรกมันจะเข้าอ่าวไทย จะมาลุกลานประเทศไทยจะยึดเป็นเมืองขึ้น something like that แต่ปรากฏว่ายึดไม่ได้ทหารไทยเราเก่งสตรองแล้วเราก็มีเพื่อนเป็นรัสเซีย มันก็เลยอุ๊ย กษัตริย์ประเทศไทยรัชกาลที่ห้าเป็นเพื่อนกับพระเจ้า ซาที่ประเทศรัสเซียเหรออุ๊ยกูไม่ยุ่งกับรัสเซียแล้ว มันก็เลยถอยเรือไปแล้วมันก็ไม่รู้จะหันหัวเรือไปไหนมันก็เลยไปเกยหาด ในดินแดนถัดไปดินแดนนั้นเรียกว่าประเทศเขมรปัจจุบันนี้แหละ เออพอเกยไปปุ๊บอีเขมรเนี่ย มันกำลังอ่อนแอ มันเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของประเทศสยามเป็นเมืองขึ้นของประเทศ เวียดนามมาแล้วเป็นเมืองขึ้นของ อยุธยามาแล้วสมัยก่อนน่ะมันเป็นเมืองขึ้นอยู่สามประเทศ วันดีคืนดีมันก็เป็นเมืองขึ้นเวียดนามวันดีคืนดีพออยุธยาสตรองมันก็มาเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาวันดีคืนดีประเทศสยามสมัยรัชกาลที่สี่ที่หนึ่งที่สองที่สามเราตีเมืองได้หลายเมืองมันก็เป็นเมืองขึ้นของประเทศไทย นะ แต่ประเทศเขมรมันติดกับยวนบางทีมันก็เป็นเมืองขึ้นของยวนของประเทศเวียดนามสรุปเลยก็คือว่า ในสมัยนู้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรา ก็ เฉือนสามจังหวัด มันมันขอสามจังหวัดโดยที่ โดยที่ โดยที่มัน โดยที่เราต้องแลก เพื่อที่จะไม่ให้มันยึดขวานทองของไทยเราอะนะไม่ยึดทั้งประเทศ วิธีการก็คือมันก็เลยเราก็เลย จัดสรรกันที่สันปันน้ำ ดินแดนเนี่ยลากสันปันน้ำสันปันน้ำก็จะต้องลากจากไหน ลากจากจุดที่เหนือสุด จนถึงใต้สุด เหนือสุดทางฝั่งนี้เจ็ดจังหวัดเหนือสุดก็คือจังหวัดอุบล ตรง ภูมะเขืออุบลตรงช่องอานม้าอานช้างภูมะเขือ ตรงสามเหลี่ยมมรกต ลากลงไปจนถึงเกาะกูด ซึ่งมันจะไปเชื่อมกับเกาะกง เลยทะเลจังน่านน้ำจังหวัดตราดนั่นแหละเขาเรียกว่าดึงสันปันน้ำสันปันน้ำคือจุด ที่ นะคะเวลาฝนตกแล้วน้ำน้ำมันไหล น้ำมันไหลไปลงตรงไหนไอ้ตรงน้ำมันไหลลงไปอันนั้นจะไม่ใช่ของเราแต่ตรงที่ฝนมันตกลงมา แล้วน้ำมันเจิ่งนองอยู่ อันนี้คือดินแดนเราเข้าใจยังเออนี่คือสันปันน้ำ ไอ้เขมรเนี่ยมันอยู่ข้างล่างประเทศเราอะอยู่ข้างบน เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงจุดเส้นแบ่งสันปันน้ำ ข้างล่างเนี่ย เวลาน้ำไหลตกลงไปบนหัวกระบาลมันนั่นคือที่อยู่ของมันเขมรอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าบนภูมะเขือเป็นของเราข้างล่างเป็นของมึงแต่ไอ้เขมรเนี่ยมันเสือกสร้างกระเช้าไต่ขึ้นมายึดภูมะเขือมึงเข้าใจยังมันมายึดสันปันน้ำเราอ่ะ อืม ปราสาทตาควายอยู่บนสันปันน้ำมันเสือกยึดขึ้นมาบนปราสาทตาควายปราสาทพระวิหารอยู่บนสันปันน้ำมันเสือกยึดปราสาทพระวิหารมึงเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราไล่ตามตะเข็บสันปันน้ำทั้งหมดเป็นแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ทำไมหนึ่งต่อห้าหมื่น หนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นสิ่งที่เวียดนามก็ยึดแบบนี้เขมรใช้แผนที่ที่แบ่งปันเส้นเขตแดนกับประเทศ ลาวกับประเทศเวียดนามก็ใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น อีเขมรเนี่ยมันมาชิงความได้เปรียบ ตรงที่จุด มันไปอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนโดยอ้างเอกสารฝรั่งเศสซึ่งเป็นฉบับที่ไม่ถูกต้องบางอันบางฉบับ แต่ฉบับที่มันเป็นดึกดำบรรพ์ที่สุดมันคือฉบับ สันปันน้ำเมื่อก่อนไม่มีประเทศเขมร พเนรเขมรมันอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศสเราต้องเจกับฝรั่งเศสตลอด อีเขมรมันเพิ่งจะมาเป็นประเทศมันถูกปลดปล่อยทาสไม่กี่ปีนี้เอง ปกติเวลาเราคุยเรื่องสันปันน้ำเราคุยกับฝรั่งเศสฝรั่งเศสคือ คนที่มายึดเขมรแล้วมันก็ พอยึดเสร็จผ่านไปกี่ร้อยปีมันก็ปล่อยฝรั่งมันก็ปล่อยให้เขมรเป็นอิสระ เออเข้าใจยัง อืมรอบประเทศเราเนี่ยรอบข้างประเทศเราเนี่ยนะ เป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นหมดยกเว้นประเทศไทย ซึ่งเราเนี่ย เป็นแผนที่สีขาวตระหง่านในสหประชาชาติไปที่ไหนก็ภูมิใจเพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครมึงดูวันนี้สิขนาดวันนี้ผ่านไปไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยกี่พันปี นอกจากเราไม่เป็นเมืองขึ้นของใครแล้ว ยุทธศาสตร์ในการปกปกครองปกป้องประเทศชาติของเราโดยมีกษัตริย์ โดยมีกษัตริย์เป็นพระประมุข และมีรัฐธรรมนูญไทย ที่เป็นกฎหมายหลักของชาติมีชาติมีศาสนาพระมหากษัตริย์และมีกองทัพ มีพลเมืองมีประชากร เราสามารถยืนหยัด นะ เป็นประเทศไทยที่ไม่เคยส่งสวยให้กับประเทศใดในโลกใบนี้จนกระทั่งวันนี้มีประเทศกระจอกกระจอกประเทศหนึ่งซึ่งได้ยักษ์ใหญ่หนุนหลังให้ท้ายมานะ มาตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งกับประเทศเรา จนกระทั่งเราต้องแสดงศักยภาพปกป้องดินแดนเราปกป้องดินแดนเราด้วยตัวของเราทั้งหมดไม่มีใครช่วยเราเลยและเราชนะเราชนะศึกและเราชนะสงครามกับเขมรวันนี้ นะคะทุกๆคน แล้วเสียดินแดนสมัยไหนคะมึงก็กลับไปอ่านสิมึงไปอ่านอากูมึงไม่ต้องให้กูพูดทั้งหมดหรอกโอเคนะ พอกูพูดขนาดนี้แล้ว คำถามที่เหลือเนี่ยมึงถามกวนตีนกูละอีเจ๊กูรู้ มึงถามกวนตีนกูละที่เหลือเนี่ย หนังสือหนังหาห้องสมุดมีเท่ากันสองมือสองตีนหนึ่งสมองมีเท่ากันมึงอย่ามานั่งให้ดรมัลลิกาป้อนกูไม่ได้แม่มึงจะได้มานั่งป้อนป้อนมึง กูไม่ใช่แม่มึงกูไม่ใช่พ่อมึงกูไม่ใช่นั่งป้อนมึงทุกอย่างมึงก็ไปอ่านสิอีควาย โอเคนะคะ มีคนถามว่าประเทศไทยยึดร้อยร้อยที่ได้กี่แห่งมึงก็ไปอ่านสิ กูพูดตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วละเพราะฉะนั้นกูจะไม่พูดซ้ำสิ่งที่กูพูดไปแล้วกูจะไม่พูดซ้ำมึงก็ไปรื้ออ่านเอาเองแล้วก็ไปรื้อดูเอาเองดรมัลลิกานั่งโม้มาตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังจะสี่โมงเย็นเพราะฉะนั้นกูไม่พูดซ้ำโอเคนะที่เหลือมึงก็ไปหาคลิปดูเอาเองจบ แม่มีโอกาสที่เขาพระวิหาร จะไปเป็นของเราไหมไม่มีเพราะว่าถือว่าศาลโลกตัดสินไปแล้วก็ถือว่าจะตัดสินเลย เออแต่ว่าบริเวณรอบเขาพระวิหารเป็นของเราทั้งหมด เฉพาะตัวปราสาท เฉพาะตัวปราสาทก็ยกให้มันแต่เราอะ ไปกินส้มตำที่เขาพระวิหารได้อยู่แล้วหลังจากนี้หลังจากที่ทหารเนี่ยเขาเคลียร์เพราะอีคเมเนี่ยมันไม่สนใจหรอก มันยึดเขาพระวิหารเพื่อที่จะ ชักเขย่อสันปันน้ำเรา กูไม่ให้ และหลังจากนี้เป็นต้นไปศาลโลกก็ไม่ใช่พ่อเพราะพวกกูเนี่ย ไม่ยึดศาลโลกอีกต่อไปศาลโลกจะตัดสินใจเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูโอเคนะคะอธิปไตยใครอธิปไตยมันทุกๆประเทศต้องปกป้องอธิปไตยของตนเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นศาลโลกศาลพระจันทร์ศาลอังคารศาลดาวพฤหัสอะไรมึงจะมาใช้อำนาจกับใครก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับพวกกูเพราะกูไม่ได้อยู่ภายใต้ศาลโลกจบ นะคะ